สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่ผมซินคนเดิมเพิ่มเติมคือมาเล่น DragonBall กับไมค์ใหม่นะฮะ โอเค <laughs> วันนี้ก็มาลองไมค์ใหม่กันด้วยนะครับ เนื่องจากว่าซื้อไมค์ตัวใหม่มาแล้วนะฮะ เสียงก็อาจจะดีขึ้น แล้วก็เสียงรบกวนอาจจะน้อยลงนะครับ ไมค์ใหม่เป็นยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับ ชัดหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ก็ซื้ออยู่ประมาณ รวมขาไมค์แล้ว แล้วก็อุปกรณ์พ่วงอะไรต่างๆก็ประมาณ 1,900 นะครับ โอเค นั่นไม่ใช่ประเด็นครับ ประเด็นก็คือวันนี้เราจะมาเล่นเนื้อเรื่องของ DragonBall GT นะฮะ ซาก้ากันนะครับ โอเค หรือว่าเราเล่น The Movie ก่อนนะครับ GT เอาไว้ด้านหลัง เพราะว่าในเรื่องของ DragonBall เนี่ย มันจะมี The Movie โอเค เราเล่น The Movie ดีกว่านะครับ Special Saga Let's go ครับ มา โอเค โอ้โห โอเคครับ มันแบ่งมาให้แล้วนะฮะ มีประมาณ 1 2 3 โอเค โอ้โห ในเรื่องมัน เหมือนมันจะย้อนเยอะมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเล่น part แรกจะเล่นสัก4 part แล้วกัน 4 ตอนแล้วกันนะฮะ โอเค อันนี้เป็นตอนที่พ่อของโกคู ชื่ออะไรวะ ไม่รู้ บ้า จำไม่ได้นะฮะ ตอนที่ ยังมีดาว เบจิต้าอยู่นะฮะ ไอฟิเซอร์มันมา ไอ้นี่ มาทำลายดาวนะฮะ ก็ชาวไซย่าก็ยอมไม่ได้นะครับ ในการที่จะมาทำลายดาวของตนเอง นะครับ เราก็จัดไปเลยครับ เอาหอยชิบหาย <laughs> แล้วยิงคนละด้านกันอีก เจริญพรแล้วครับเดี๋ยวนี้ นะฮะ มา ลงดิ ทำไมลงไม่ได้วะ โอ้โห ทำไมปุ่มแปลกๆ เอาไป โอ้โห เฮ้ย ลบ โอ้โห ไม่ได้อีก มา ไปชิด มา ต่อย นี่ไง โอ้โห ไม่โดน โอ้โห เฮ้ย ทำไมเก่ง ทำไมนายเก่งแบบเนี้ย โอ้ย เอาอีกแล้ว โอเค หลบได้ จัดต่อ โอ้โห หลบได้อีก เก่งไปเปล่า เก่งไปเปล่า ฮะ แบบนี้โกงชัดๆ แบบนี้โกงชัดๆเลย เอาไป เรียบร้อยครับ ตบ ท่าคุ้นๆเหมือนโกคูเลย นะฮะก็พ่อโกคูดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่ อะไรนักหนาเนี่ยแป๊บๆก็จะเอาผมสัก
そろそろ本気でいくぜ。
โอ้โหท่านี้มันท่าคล้ายๆของเบจิต้านะครับ คุ้นๆอยู่คุ้นๆอยู่ จัดไป เฮ้ยเฮ้ย หลบก่อน โอเค เอาไปพลังโอ้โหไม่โดนอีก เจ็ดแค่ ตบนี่ นี่ นะครับสู้กันบนอวกาศกันเลยทีเดียว ใจเย็นพี่จะตายแล้วเนี่ย ต้องรีบก็ได้ ไม่ต้องรีบก็ได้ เสร็จกูแบบนี้เสร็จตูแน่นอน ไปแล้วนั่นไง เวียงเตะ ตบอีกเรียบร้อยครับ damage แม่ง190,000ต่อไปก็ยังเป็นลูกน้องของไอ้พวกฟิเซอร์อยู่อีกนะครับ ก็ต้องจัดการให้หมด ไปไหนแล้ววะ ตบครับโอ้โหไม่โดน อุ้ย เฮ้ย โอ้โหดีนะหลบได้มันหลบอีกป่าวะโอ้โหไม่หลบอ่ะ กระจอก กระจอกเชี่ย ตบ เป็นไง เอาไป เรียบร้อย ชาวไซย่านี่น่ากลัวจริงๆตบแม่ง นะครับ มาดิ โอเค โอ้โหแม่งตบกันแบบนี้เลยเหรอตบกันแบบนี้เลยเหรอโอเคกูไปแท่งใหม่ ไม่รู้ <laughs> มา อะไร ดูไม่ค่อยจะเห็นนะครับสนามนี้ โอ้ย โอ้โหโอ้โห อะไรฮะ นี่ เอาไปเลย เรียบร้อย ยังมีอีกแน่นอน โอเคครับไอหัวปลาหมึก เชื่อไหมโอ้โหรัวๆครับรัวๆแบบเหมือนไต่แรงนะฮะแบบเพิ่มระดับความ น่ากลัวไปเรื่อยๆลูกน้องของมันเยอะแยะนะครับฟิเซอร์ นี่ไง ตบแม่งเลย เป็นไง เป็นไง ฮะ น่ากลัวเปล่าล่ะ น่ากลัวดิ เอามาอยู่อะดิ เอามาอยู่อ่ะดิ
おめえは終わりだ。
เอามาอยู่อ่ะดิเอาไป
俺が終わらせてやる。
เฮ้เรียบร้อย นี่ไง เอาไปอีก คอมโบ โอ้โห โอ้โห นี่ ยังโดนเลย เป็นไง โอ้ย ปัด ปัด อะไร จะมาทำไม จบไปครับ คนต่อไปก็
これがこの星の最後の眺めになりますね。
ท่านใหญ่แล้วฮะ ฟิเซอร์นั่นเอง เฮ้ย โห
これで全て。
นี่ไงกูชนะ กูชนะ นี่เต็มเต็ม
あの惑星ベジータの運命。
โอเค โอ้โห แม่ง
この
นี่ โอ้โห ไม่โดน
俺の運命。
โอ้โห โอ้โห เฮ้ยโหดโหดโหดไปแล้ว
カロットの運命。
ใจเย็น โอ้โห ท่านฟิเซอร์ ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจจะทำ เอาไปเลย นี่ไง จอดเลยมึง <laughs> เชี่ย จอดเลย จอดเลย เอาไปดิ เอาไปดิ
そろそろ本気でやっちゃってください。
หงายเงิบ ไปไหนแล้ววะ ชิบหาย โอ้โห ดัชนี ดัชนีแล้วไง เอาไป โอ้โห ไม่โดนอีก อะไรวะ มา โอ้ย เอาไป ดัชนีเหรอ จะสู้ได้เหรอ จะตายแล้ว
やりますね。だが。
แต่ตามเนื้อเรื่องจริงๆนะครับ ดาวฟิเซอร์ก็จะโดน ถล่มไปนะฮะ หรือก็คือหายสาบสูญไปจากจักรวาลที่6นะครับ โอเค ส่วนพ่อของโกคูก็ ชิเบ้งเด้งถึงนะครับ พูดง่ายๆก็คือเดสมอลเล่ โอ้โห อะไรมึงจะต้านอะไรกันนักหนา ฮะ ฮะ เอาไปเลย ฮะ ฮะ นะครับ ตามเนื้อเรื่องจริงๆนะ โอเค ไม่โดนอีก ตบ นี่เสย ไปแม่ง วาร์ปแม่งเลย เป็นไง โอ้โห โอ้โห เอาไปกูให้กลับ เรียบร้อย นะครับ ซึ่งจะมี cutscene ให้ดูหรือเปล่า โอ้ ไม่มีนะครับ ให้เล่นอย่างเดียว โอเค ไม่มี cutscene แบบดาวฟิเซอร์ ไม่ใช่ดิ ดาวเบจิต้าโดนทำลายนะครับ ดาวเบจิต้าคืออะไร ดาวเบจิต้าก็คือดาวที่ชาวไซย่าอาศัยอยู่นะฮะ ซึ่งมีเจ้าชายนะฮะ คือเบจิต้านะฮะ พ่อของเบจิต้า นะครับ เด็กรุ่นนี้ก็คงไม่ดูกันแล้วมั้ง นะ โอเค อันต่อไปเนี่ย เป็น The Movie อะไรวะ ผมจำไม่ได้นะฮะ The Movie นี้ โอ้โห มันนานมากเลยครับ จะรื้อฟื้นไปแล้วกันนะฮะ เพราะว่าพวก The Movie เนี่ยผมดูประมาณตอนเด็กมากครับ ตอนนั้นเด็กมาก ตอนมานั่งดู ไอ้ตัวนี้ พอจำได้อยู่หน่อยๆนะฮะ ว่ามันเป็นหุ่นยนต์เนี่ยกูรู้ <laughs> หลายคนก็รู้ เฮ้ยพี่ผมก็รู้ว่ามันเป็นหุ่นยนต์ ไม่ต้องบอกผมก็ได้ นี่ไง โอ้โห ใจเย็นพี่ ผมไม่สู้ สุโกยสุโกยเดสเดียวสุดยอดไปเลยพี่กะโลเฮ้ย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  โอ้โหโอ้โหน่ากลัว เชี่ยพออยู่ใกล้ๆไม่น่ากลัว โอ้ย โอ้ย ชิบหาย โอเค เอาไป Impact เรียบร้อย เป็นไง ท่านี้เป็นท่าอะไรวะ โอ้ ท่าพุ่งน่าจะใช้กันไม่ได้นะครับ ในอะใช้กับพวกตัวใหญ่ๆอะไรพวกนี้ไม่ได้ โอ้ไอ้เหี้ยมันแทงข้างหลัง ไปก่อนไปก่อน โห ไป โอเค มันหงายเงิบหงายเงิบกระโดน โอ้โห ไม่โดนว่ะ โอเค โอ้โห เราต้องสู้ด้วยพลังอย่างเดียวแวว ไม่งั้นเรา จบเพแน่นอน Impact มันเรียกท่า Impact ป่าวะ โอ้โห ป้อมจะมาที่กูอย่างเดียวเลย เป็นไรนักหนา เป็นไรนักหนา เป็นไรนักหนาครับ ต้องการอะไรกับผมครับ ฮะ Impact รัวๆ Impact รัวๆ cutscene ครับ น่าจะเปลี่ยนโกคู โอ้ไม่ใช่ เป็น โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาระเบิดพลัง เฮ้ย ไม่ใช่ ท่าเชี่ยอะไรวะน่ะ ไปห่าน โอเค ไม่รีบ ไม่รีบ ชาร์จไปก่อน ยิงไปบ้าง โอเค ไม่โดน โอเคครับ เราต้องสู้ด้วยพลัง นะฮะ ตอนนี้ผมจำไม่ได้จริงๆว่ะ The Movie นี้เป็นอะไรที่ผมดูนานมาก ดูไม่ใช่ดูนาน ดูตั้งแต่เด็กนะฮะ ก็เลยไม่ค่อยเสพในเรื่องเท่าไหร่ ดูเอามันตอนนั้น น่าจะเป็นตอนที่โกคูยังเป็นซุปเปอร์ไซย่าไม่ได้แล้วมั้ง นี่โกคูมาแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นซุปเปอร์ไซย่าได้เปล่า โอ้โห เชียร์มึงเล่นเอโรบิกเลย มาโกคูต้องจัดการ มา โอ้ยังโดน แต่ยังโดน มาเว้ย มาดูกันครับว่าท่าสุดท้ายจะเป็นท่าอะไร นี่ยังเป็นบอลกินกิรุ่นหนึ่งอยู่เลยครับ เฮ้ยโอ้โห ยังเป็นบอลกินกิรุ่นหนึ่งแปลว่า โกคูยังใช้ซูเปอร์ย่าไม่ได้นะครับ นะฮะเป็น The Movie เก่า มากๆนะครับ
希望の光が見えてきた。
มาเอาไป กัดเต็ม เรียบร้อย เป็น The Movie ที่โกคูยังใช้ หมัดไคโออยู่นะครับ ยังไม่เรียกว่าบอลกินกี่มั้ง นี่ยังโดน ตอนนั้นไอเชี่ยนี่ก็คงจะตะลึงว่าทำไมพลังของโกคูมัน สุดยอดอย่างนี้ ซึ่งถ้าเทียบปัจจุบันไม่เลย โอเค กูทันก่อน นะครับ โอเค โอเค ใส่ไป โอเค เรียบร้อย ชนะใส่ หัวใจล่าเริง เกี่ยวไหมเนี่ย โอเคครับ พอยเราเยอะมากฮะตอนนี้ โอเค เนื้อเรื่องต่อไปก็ เป็นตอนที่ โกคูเจอกับใครวะ โห คนนี้ผมจำไม่ได้อีกแล้ว ผมจำไม่ได้ว่ะ โอเค น่าจะเป็นพี่ชายอีกคนหรือว่าเป็น พี่ของพ่อนะฮะ น้าเป็นน้า
俺にひざまずいて詫びるなら、
นะฮะ มั้ง เป็นพี่ของพ่อโกคู ถ้าจะไม่ผิดนะ น่าจะเป็น The Movie ด้วยตอนนั้น มา ไม่สน ตระกูลนี้ไม่น่าเหมือนกันหมดเลย <laughs> แยกไม่ออก ยกเว้นมีรอยบากที่หน้า ถึงจะแยกออกว่าเป็นใคร โอ้โห สู้ง่ายหน่อย โอ้โห เป็นตอนที่ใช้ไคโออยู่เหมือนกันนะฮะ ร่างเจ้าพิภพนะครับ
3万。
เป็นอะไรที่คลาสสิกมากนะฮะใน ตอนนั้น
なんだこいつは。
มา เว้ย โอ้โห เตะไม่โดน
跳ね上がっていく。
โอเค มา โอ้โห มา มา โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยแน่นอน <laughs> มาเว้ย
少しは効いたぜ。
ลูกเตะเสยพลัง โอ้โห ไม่โดนโอ้โห
俺の勝ちだな。
เฮ้ย โอ้โห โดนเต็มๆ เอาไป ไม่ยอมเว้ย มัดไคโอ เรียบร้อย มานิกิรุ่นหนึ่งครับ ดันขึ้นฟ้าไปเลย คาซีนครับ โกคู
元気だな。
The Space Bomb คืออะไรวะ
ねえ、みてえだな。
คืออะไรอ่ะ
カカロット、サイヤ人の面汚しめ。
ไม่รู้นะครับ คาคารอส นายเป็นชาวไซย่านะ ใครวะ คาคารอส ฉันน่ะชื่อโกคูเว้ย นะครับ ชื่อใน
俺の勝ちだな。
นะครับ ชื่อจริงๆของโกคูในดาว ไซย่าเนี่ย หรือว่าดาวเวจิต้าก็คือจะชื่อว่าคาคารอสนะ
お前のパワーは
เป็นชื่อที่พ่อ
その程度か。
ของโกคูตั้งให้เลยนะครับ
もう少し楽しませてね。
ส่วนชื่อโกคูเนี่ยเป็นชื่อที่ได้มาจาก คุณปู่นะฮะ ที่เก็บโกคูได้ในตอนเด็กนะครับ
少しは効いたぜ。
เฮ้ย โอ้โห เกือบโดน ดีนะที่
さあ、
หย่อนลงมาก่อน
ひざまずけ。
งั้นโดนไปละ
ひざまずいて、命乞いをすれば許してやるぞ。
โอ้โหวงแหวน เป็นท่าที่คลาสสิก ชิบหาย โอเค มาถึงก็ให้ใช้นี้ แปลว่าน่าจะจบศึกหรือเปล่า โอเค ทำไมจบง่ายจังวะ โอเค part นี้เราเอาสัก4 part แล้วกัน ไม่ใช่4ตอนแล้วกัน นะครับ โอเค
スーパーナメック星人
โอ้โห
クーラが
ผมบอกเลยว่าเป็นตอนที่ตอนแบบนี้ผมรู้จักนะครับ ผม ทันดูอยู่ แต่ตอนแบบแรกๆเนี่ย <laughs> ไม่ทันจริงๆครับ คือทัน ถามว่าทันดูไหมก็ทันดู แต่ เนื้อเรื่องอะรู้ไหม ไม่รู้ เพราะว่าตอนนั้นเน้นเอามัน ไอ้ตัวนี้ผมคุ้นๆอยู่ เหมือนจะจำได้ แต่ก็จำไม่ได้อยู่ดี นะครับ มา
今までのやつと
ไต่แม่ง
明らかに違う。
หวดแม่ง นี่ไง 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 พลังขึ้นตามสถานฟ้า กูก่อนเว้ย <laughs> ไม่ได้แดกเว้ย นะครับ ไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นบอส มั้ง เป็น The Movie เหมือนกันนะครับ เป็น The Movie ที่เก่าเก่าโคตรๆนะครับ มา นี่ โอเค โอ้โห โอ้โห เข้านิดนึง โอ้โห โอเค เทศาสตร์หลบบอลกินกิได้เท่มาก ไม่ใช่บอลกินกิ พลังขึ้นเต่า วันนี้ไง มาทำไมครับ อย่ารีบดิ ผม ไม่ใช่เป็นคนรีบขนาดนั้น โอ้โห โอ้ย โอ้ย
あと何秒持つかな。
มา โอ้โห มีลูกดราก้อนบอลขึ้นด้วย แต่ว่าที่นี่ต้องมีดราก้อนบอลหรือว่าอะไร นี่ไง โอ้โห ไม่โดน คาซีนว่ะ หย่อน โอเค ใช้เทคนิคหย่อนได้ครับ จะได้ไม่โดนพลัง
信じられん。
มันคืออะไรวะ
パワーがどんどん上がっていく。
ไม่สนอะ เอาไป ผมให้เป็นของขวัญวันเกิด ไม่ใช่ดิ วันตายของนาย
お前がここまでやるとはな。ならば俺も本当の力を見せねばなるまい。
เดี๋ยวฉันจะโชว์ พลังที่เหนือกว่านี้ให้ดู นะฮะ อ่านคร่าวๆ จริงๆกูอ่านไม่ออกหรอก อ๋อเชี่ย
俺の本当
อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ชอบเลยร่างใหญ่ๆ โอ้โห เย็ดเค เจ๊เคมากเลย โอ้ย โอ้ย โอ้โห ท่านี้โกคูแน่นอน <laughs> ท่าโกคูนี่หว่า เอาไป โอ้โห แม่ง5หลอด 6หลอดดิ ใช้ท่าสุดท้ายไม่ได้ด้วย ไม่ใช่ ใช้ท่ารองสุดท้ายไม่ได้ อุ้ย อะไรวะ ท่าฟิเซอร์หรือไงเนี่ย ฮะ งอมาจากฟิเซอร์หรือไง ไอ้บ้า เอาไปเลย
俺にはどんなことをしても
โอเค หายไปเลยหลายหลอด หลายหลอด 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 โอ้พลังแรงว่ะ แรงสัส ฮะ ตัวใหญ่ๆหลบยากนะ พลังเนี้ย พลังเนี้ยหลบยาก เรียบร้อยครับ โอเค ยังไม่ตาย โอเคเว้ย เรียบร้อยไปครับ เคลียร์ มา อ่ะ โอเค ก็หยุดไว้ที่ 4 part นี้ 4 ตอนนี้ก่อนนะฮะ ใน part ของ Special Saga ไซย่า หรือว่าอะไรก็ช่างมันนะครับ โอเค ก็วันนี้เดี๋ยวลาไปก่อน ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ครับผม รักผมมาแล้วอย่าลืมกด Subscribe นะฮะ แล้วก็ใหม่ๆเป็นยังไง คอมเมนต์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย